รมดาเกินไปป่ะตัวเอง
เอาแต่เขาว่าก็สวยออกไม่เนี่ยไม่สวยหรอ
ก็คือขายาวมันก็เป็นยาวแบบเดิมๆเขาอยากให้มันมี detail อะเอาแบบนี้
detail อะไรอ่ะ
แบบนี้ นี่ให้มันมีแบบ layer หน้าหลังดวงไฟวิบวิบวับวับอย่างเงี้ยตัวเองได้ไหมอะ
อ่ะก็ได้เดี๋ยวคราวหน้าเขาทำให้
อุ้ยโอเค
โอเคไหม
สัญญา
สัญญา
เอาแบบไม่เหมือนใคร
มาแล้วครับ
ตัวเองทำไมไปนานจังเลยอะคะ
นี่ไง
อะไรคะ
ต้นไม้ แล้วก็ ถือเรื่อง
ไหนอะตัวเอง
นี่
อุ้ย เอามาทำอะไรคะ
ก็เป็นโฟกัสให้ตัวเองไง ไม่ได้หรอ
ตัวเองทำต้นไม้ไม่ให้เขาเลยเหรอเนี่ย
ใช่จะได้แปลกๆใหม่ๆไงเนี่ยตัวเองลองไปยืนลองไปยืน
โอเคจะได้รูปที่ดีที่สุดเลย ยังไงดีอะตัวเองแบบอย่างนี้เหรอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาขอเล็งก่อนต้องแบบผ่านต้นไม้ผ่านต้นไม้
อ๋ออย่างนี้ได้ไหมตัวเองเป็นเหมือนข้างๆ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตัวเองเข้ามาอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นี้เหรอคะ
อีกแป๊บนึงนะขอลองก่อนขอลอง
เอาแบบผ่านต้นไม้
อ่าแป๊บนึงนะโอ๊ยแต่มันยังไม่ได้ตัวเองเข้ามาอีกเข้ามาอีกนิดนึงนิดนึง
ตรงนี้เหรอ
อีกนิดนึงได้ไหมตัวเอง
ตัวเอง
อีกนิดนึง
ตัวเองรูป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 เป็นไงบ้าง ตัวเองรูปรูปสวยไหม
สวยไหมสวยไหม
ตัวเองหน้าเขาเขาตาเหลืองทุกรูปเลย
แต่ก็สวยดีนะตัวเองไม่โอเคหรอ
ตัวเองพาเขาไปโรงพยาบาลก่อนไหมอะ โอ๊ยโอ๊ยไปโรงพยาบาลอ๋ออ๋อตัวเอง
เอาหายช็อตหรอตัวเอง
โอ๊ยลืมตัวเอง